แกงหน่อไม้ไส่กุดจี่
สวัสดีครับ ผมก็ช่อง R dido ครับวันนี้จะพาไปเก็บบักม่วงหน่อยครับผมไป้าย
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เบรกว่ามี พามาเก็บบักม่วงหน่อยนี่ครับวันนี้ โอ้วันนี้เพิ่นมาเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
เฮ้ยมีอยู่นี่นี่นี่พอมีอยู่
เออ อันนั้นมันไม่ใช่แล้วน่ะนะหนูเอาไปแล้ว
เพีย บักหลายหนึ่ง บ่แม่นหยังไงพูดละพูดละพูดละ
เออ หนูคัดเรียบร้อยแล้ว มันเป็นข้างในนี้
เฮ้ยหน่วยเขาก็ตกใหม่ๆพูดละ
เออ
ต้นนี้บ่ ป๊าด
เก็บ
พี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งเอาเด้อพูดละ
โอ้ โอ้เยอะมากเลย ตรงนี้นะเยอะค่ะ เยอะพันเยอะ ดูสิพัน อือหือ
พามาเก็บเอาบักม่วง
โอ้เยอะขนาด อุ้ยมาเดินมาเดินมาเดินเออ ก็แม่ไม่ได้ทำอะไรนี่ ก็แม่พามาเก็บมะม่วงนี่ อุ้ยเยอะ จ๋า น้องพันทำไมงี่เง่าอย่างนั้น
ป๊าดหลายเลยครับ อันนี้ท้ายหมู่บ้านครับ ลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็สิเป็นแม่น้ำมูลครับบัดนี้ นี่แหละครับ บ้านติดมูลครับ นี่ครับ
มาด้วยกันนี่มาด้วยกันนี่
ทางลงไป
อย่าร้องอย่าร้องลูกอย่าร้อง ใครจะให้ร้องวันนี้แม่แม่จะพาไปนั่น
เก็บบักม่วงต่อครับ นี่แหละครับผลงานครับอายกสองถุงกับไปข้าวเดียวเก็บบ่เบิดได้ครับอันนี้เลี่ยมๆคือนี่ฝนตกพายุเขา ย้อนละ สองถุงใหญ่ครับ มากุจีมเลย เป็นอยู่บ่
ตักทีละตักตัก
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวก็ค่อยๆสู้เบิ่งให้มันเห็นชัดๆ เห็นบ่วะนี่
อืม
แบบแซ่บ
ไอ้กำลังไปกินน้ำให้น้องตื่นนอน อันนี้สุกยัง อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ